คนที่เขากินมังสวิรัตินี่เยอะไหม
ก็ส่วนใหญ่จะแกงจะไม่ค่อยได้ แต่ว่าผัดหมี่เจจะขายได้ จะได้
โหน่ากินนะ ดูเส้นนิ่มด้วย โหน่ากินจริงๆเลย
เสร็จแล้วแค่นี้ก็เสร็จแล้ว
ว้าวว้าว แล้วนี่เท่าไหร่จ๊ะ
สิบยูโร
สิบยูโรโหอิ่มเลยมื้อหนึ่ง โอ้ยมีถั่ว original เลยอ่ะ
หาแต่ว่าบางทีบางครั้งก็หายาก มันแล้วแต่จังหวะ
ไทย
เดี๋ยวนะคะ
ผัดไทยได้รสชาติที่เราชอบเลยนะคะ แล้วนี่เดี๋ยวซิมีถั่วด้วย และกุ้งสองตัว อันนี้ให้พิเศษหรือว่าเป็นปกติอย่างนี้อยู่แล้ว ผัดไทยเนี่ยค่ะ กุ้งสองตัวเนี่ย
ปกติปกติห้าตัวค่ะ
ปกติห้าตัวแสดงว่าเราได้ที่ไม่ปกติ
ค่ะ
<laughs> เพราะฉะนั้นเราจะต้องร้องเรียน
ผัดไทยที่ปี
อุ้ยอ่าค่ะนะมา อะไรมา แจมด้วยอ๋อ เรานี่เลยเลยไม่ปกติ แต่ทีนี้เนี่ยเส้นเดี๋ยวขออนุญาตนะคะบอกโอ้โหนี่มันเต็มจานเลยอ่ะ เอาวางก่อนนะคะ ว่าเส้นเนี่ยสำคัญในการที่ว่าทานผัดไทยอะไรที่ไหนเนี่ยนะคะความจริงแล้วเราไปไหนเราก็จะสั่งผัดไทยเป็นการ เอ่อ ทดลองว่าอาหารจะทำไปได้ยังไง แต่นี่เส้นนิ่มค่ะ อันนี้ผัดก็นานแล้วค่ะ กว่าจะได้ทาน <laughs> ถ่ายรูปเอ่ยอะไรเอ่ย อร่อยค่ะ ชิมแล้ว อันนี้ชิมให้ดูได้หน่อยนึง เนื้อนิ่ม มีความหวาน แล้วก็ถ้าเผื่อว่าจะใส่ เอ่อมะนาวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ได้เลย มีมะขามเปียกไหมคะ ใส่ได้ไหม ซอสใส่อะไรบ้าง
มะขามเปียก ค่ะมะขามเปียกน้ำตาลปี๊บน้ำตาลทรายแล้ว
มะขามเปียก น้ำตาลปี๊บโอ้โห น้ำตาลทรายจ้ะ
ค่ะน้ำปลา
อืม นี่ ชิมนิดเดียวเผลอไปสองคำแล้วค่ะ อร่อยมาก นี่ขนาดไม่ได้บีบมะนาวนะคะ ยังไม่ได้โรยพริกป่น เดี๋ยวรอบนอกแล้วกัน อืม อร่อย อร่อยค่ะ และที่สำคัญที่เราชอบก็คือว่าเส้นเนี่ย นิ่ม นิ่มจริงๆนะคะ ได้เห็นแล้วเนาะว่าเส้นหน้าตาเป็นยังไง เอาดูใกล้ๆอันนี้ค่ะ
ต้มยำ
อืม ต้มยำนะคะ อยากลองด้วย
จะเผ็ดนิดนึงนะน้ำ
ค่ะ เนี่ยค่ะ เอานะคะ ก็ดูหน้าตาไปก่อนผ่านกล้อง แล้วก็ผ่านมาแถวนี้ต้องมาชิมด้วยตัวเองนะคะ